สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการที่นำสาระดีๆ และก็ศิลปะในการประกอบอาชีพนะครับรายการสารศิลป์ทางช่อง ideatv ทีวีหมายเลข 8 โดยมีเอสมโชครงสกุลเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับสำหรับสารศิลป์ครั้งนี้นะครับเป็นอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง แล้วก็อาชีพที่สร้างรายได้จากสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งนี่ location ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือบ่อเลี้ยงปลาครับนั่นคือปลาคาร์ฟ ซึ่งปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นปลาที่ตอนนี้ถือได้ว่าเป็นที่นิยมในการจะเลี้ยงนะครับก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าโตไวนะครับเลี้ยงง่ายและที่สำคัญเลยมีสีสันที่สวยงามนะครับ เกริ่นมาเยอะสักขนาดนี้แล้วเนี่ยสารสินวันนี้ต้องพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับปลาคาร์ฟว่าเอ๊ะเขาเลี้ยงกันยังไงนะครับ อาหารเป็นยังไงและสามารถสร้างรายได้ให้กับเรายังไงบ้างเอาเป็นว่าช่วงหน้าห้ามพลาดครับ